สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของประกันหนึ่งบวก ประกัน low cost นะประกันเงื่อนไขพิเศษต่างๆ ของดีของถูกมีในโลกจริงหรือไม่ตามไปฟังกันครับ ปัจจุบันก็นักคณิตศาสตร์ประกันภัยก็ได้ออกแบบ แผนของประกันภัยไว้ มากมายนะครับ เพื่อให้เบี้ยประกันเนี่ยมันลดต่ำลง โดยมีแผนและมีเงื่อนไข แตกต่างกันออกไป เช่นประกันประเภทหนึ่งบวก ซึ่งมีทุนประกันเนี่ยต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าจริง ก็มีความคุ้มครองเหมือนประกันชั้นหนึ่งทั่วไป ไม่ว่ารถชนมีรอยขีดข่วน รถตกข้างทาง รถถอยชนเสา รถไม่มีคู่กรณี ก็เคลมได้ปกติเหมือนประกันชั้นหนึ่งทั่วไป แต่เบี้ยประกันถูกกว่าปกติอย่างมากนะครับ ก็เริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย ที่ทุนประกัน หนึ่งแสน สองแสน สามแสน ก็ว่ากันไปครับ แต่จะมีการเรียกเก็บค่าเสียหายส่วนแรก สามพัน ห้าพัน ต่อหนึ่งเหตุการณ์นะ และก็อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องของการยกเว้นการเรียกเก็บค่าเสียหายส่วนแรกกรณีที่เป็นรถยนต์ชนกับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แบบนี้เป็นต้นครับตามไมล์หรือ up to ไมล์นะฮะเป็นประกันชั้นหนึ่งทั่วไป ซึ่งมีเงื่อนไขของการสิ้นสุดความคุ้มครองก็คือ หนึ่ง ครบปี สอง ครบไมล์ที่ซื้อจะเป็น ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นในขณะที่คุณขับอยู่เนี่ยถ้าเกิดครบไมล์ก็หมายความว่ารถคันนี้จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากประกันชั้นหนึ่งเนื่องจากสิ้นสุดความคุ้มครอง
กัน lady ชื่อก็บอกว่า lady ครับ ถ้าผู้ชายไปขับก็ผิดเงื่อนไขความคุ้มครอง ประกันปิดเปิด ประกันก็จะหยุดความคุ้มครองเมื่อคุณดับเครื่องยนต์ และกำหนดระยะทางตลอดอายุสัญญา ข้อดีก็คือสามารถยืดได้ถึง เจ็ดร้อยสามสิบ วันหรือ สอง ปีครับ ดังนั้นของดีของถูกมันไม่มีอยู่จริงในโลกหรอกครับ มันก็จะต้องมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนกัน อย่างเช่นประกันหนึ่งบวกเนี่ยนะครับ มันก็คือประกันชั้นหนึ่งทั่วไปนี่แหละครับ ก็ดีกว่าประกันชั้นสองนะ แต่ว่าถ้าหากเกิดเหตุเนี่ยทุนประกันมันต่ำ อันนี้ เราอาจจะต้องจ่ายเองนะ ถ้าเกิดว่ามีความเสียหายสูงๆนะครับ ส่วนประกันตามไมล์แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเอ่อเป็นรถที่ใช้มากๆนะครับ แล้วก็ขับเกินจาก หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องมีการซื้อไมล์เพิ่มเติม ซึ่งก็จะทำให้เบี้ยประกันเนี่ยมันแพงกว่าปกติ แต่ข้อดีก็คือสามารถซื้อได้ถึงเต็มทุนประกันครับ ไม่ว่าเป็นประกัน lady หรือประกันปิดเปิดนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขความคุ้มครองที่ไม่ได้รับความคุ้มครองหรือหยุดความคุ้มครองอยู่เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ ประกันที่มีเงื่อนไขพิเศษเนี่ยจะต้องเข้าใจเงื่อนไขพิเศษของเขาก่อน ว่ามันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์เราไหม เหมาะสมกับเรื่องของความเสี่ยงของเราที่เราใช้รถทุกวันหรือเปล่า แบบนี้เป็นต้นนะครับ หาคนรู้จริงปรึกษาเงื่อนไขความคุ้มครองก่อน อย่าดูแต่ว่าของถูก อย่างเดียว ฝากท่านผู้ชมทุกท่านไว้ด้วยนะครับว่าถ้าจะมีให้รีวิวสินค้าประกันภัย หรือจะฝากโฆษณา เพื่อช่วยเหลือทางช่องนะครับ เป็นสปอนเซอร์กับทางช่องก็ตามเบอร์โทรข้างบนนะครับ สวัสดีครับ